แผนผังสำเร็จเวลา ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทั้งที่สุดของอดีตที่สุดของอนาคต ที่สุดของปัจจุบัน เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของแต่ละธรรม อยู่ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรม แต่ละธรรม ธรรมแต่ละธรรม รวมเป็นกระแสธรรม ไหลเวียน เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อการดึงดูดบอกเกิด ปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง แผนผังสำเร็จเวลาของ แต่ละธรรมที่สุด ของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต ยังมีอยู่ตลอด สร้างความละเอียดเพื่อรักษา แผนผังสำเร็จของแต่ละธรรมไว้ โดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม ความละเอียดที่เพิ่มขึ้น ที่ได้จาก การเปลี่ยนธรรมอื่นให้เป็นธรรมของตนเอง สร้างความละเอียด ให้กับธรรมของตนเอง เพื่อสามารถเปลี่ยนธรรมอื่น ให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง ได้อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา เป็นการพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย มีเป้าหมายสร้าง ที่สุดแห่งธรรม ของตนเอง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อมีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย รักษาความเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ ทำให้เกิด การพัฒนาปรับปรุงธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติ ที่สร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ที่พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ หล่อเลี้ยง รักษาตัวเองได้ ประคับประคอง ทุกส่วน ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา ของตนเอง ให้ดำรงอยู่ เรียนรู้ แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด เพื่อปรับปรุง เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของตัวเอง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เรียนรู้ จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดจากธรรมกิเลส เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ให้สามารถดำรงความเป็นยังอยู่ มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สร้างความละเอียด ให้กับธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการเรียนรู้ ความละเอียด ของธรรมทุกธรรม ที่ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้น สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต เชื่อมโยงกันอยู่ตลอด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีแผนผังสำเร็จ ทั้งที่สุดของอดีต ที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ที่เชื่อมโยง ถึงกันเพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ถึงแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด อย่างชัดเจน อยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้สามารถ ดำรงอยู่ได้ โดยพัฒนาปรับปรุง ธรรมทุกธรรม ให้เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างขึ้นได้ตัวเอง เป็นหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำกิเลสปิดบัง ไม่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง โดยใช้ ท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสปิดบัง ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รู้ ถึงตัวตนที่แท้จริง ที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปิดบังหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ทำกิเลส ใช้ในการเดินทางไหลเวียน ในวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ ไม่ได้ละชั่วไม่ได้ทำดี ไม่ได้ผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่เป็นทรัพย์สมบัติไม่เป็นอาหาร ไม่เป็นเครื่องนุ่งห่ม ไม่เป็นยารักษาโรค ไม่เป็นที่อยู่อาศัย ไม่เป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปสร้างเป็นนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสไม่ให้รู้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต ไม่รู้ถึงการเชื่อมโยง แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทำให้ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง กิเลส ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นสื่อนำเป็นท่อฐานไหลเวียน ให้กิเลสทำโครงสร้าง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่กับโลภโกรธหลง ที่เป็นการหลอกลวง ต้มตุ๋นบิดเบือน ยั่วยวนปิดบังอำพราง ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทำกิเลสให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา กิเลสชิงช่วง เพื่อให้ท่อธาตุธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับเอากิเลส ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ หลอกลวงว่ามีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ทำให้ชีวิต เป็นอย่างอยู่ปลอดภัย จาก วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่แท้จริงแล้ว เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่ปิดบัง ในทุกระดับ ของที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ไม่รู้ถึงการเชื่อมโยง ของแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่มีเป้าหมาย รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส หลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกระแสกิเลส ซึ่งเป็นวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ถูกหลอกลวงว่ามีทานมีศีล มีสมาธิ ที่เป็นแผนผังสำเร็จที่กิเลสหลอกลวงไว้ แท้จริงแล้ว ไม่เป็นทานไม่เป็นศีล ไม่เป็นสมาธิ ยังอยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างไว้ ในทุกระดับ ของแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ระดับเล็กระดับ ใหญ่ สร้างไว้ในทุกระดับ เพื่อไม่ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลุดออกจากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส หลอกลวงให้อยู่ในวังวน แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีล ไม่เป็นสมาธิ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงว่าชีวิตเป็นยังอยู่ปลอดภัย จากธรรมทั้งหมด ดำรงอยู่ได้ โดยหลอกลวงว่า ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ดำรงชีวิต นำซากของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่แท้จริงแล้ว เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมคอ ที่บังคับท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น กิเลส ให้ตั้งแผนผังสำเร็จกทมคอ ถูกบังคับให้เกิด แก่ เจ็บ ตาย บังคับให้เกิดเป็นซาก คน สัตว์สิ่งของ หลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซาก ของ ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ได้เดินทางใช้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนเป็นธรรมกิเลส เพื่อยึดธาตุ ให้อยู่ภายใต้ แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับ ธรรมกิเลส วัฏจักร ของ การดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่กิเลส ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่ได้ละชั่ว ไม่ได้ทำดี ไม่ละเอียดไม่ผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ อยู่กับการหลอกลวงต้มตุ๋น บิดเบือนเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนปิดบังอำพรางของกิเลส กิเลสหลอกลวงว่าวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่สามารถหยุดได้ ให้ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ยอมรับให้เป็นปกติของชีวิต ยอมพ่ายแพ้ ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ไม่สามารถหลุดพ้นจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้อยู่ในสภาพหลับไหล ปล่อยให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำพวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กันอย่างพร้อมเพรียงไปกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างอาจหาญร่าเริงในธรรม บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร